ครับวันนี้ผ่านมาแวะ เขื่อนกิ่วลมสักนิดหนึ่ง <laughs> อันนี้มาอยู่ด้านเหนือเขื่อน ด้าน อ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนกิ่วลม จะเป็นเขาจะทำไว้สำหรับเป็นจุดชมวิว ให้กับ นักท่องเที่ยวได้ ล่องเรือล่องแพ ไปยังเหนือเขื่อนกิ่วลมครับ จะเห็นเป็นแม่น้ำวัง แม่น้ำวังผ่านจาก อำเภอแจ้ห่ม ผ่านวัดโป่งชัย มาทางนี้ก็จะมาที่ตรงนี้นะ เรียกว่าบ้านสำเภาทอง บ้านสำเภาทองล่องแพสำเภาทอง ตอนนี้ก็จะมองเห็นเป็นธรรมชาติ เบื้องน้ำสวยงามครับ เบื้องน้ำสวยงามน้ำเต็มเลยครับ ด้านภูเขาด้านโน้นเป็นภูเขา พุทธบาทสี่รอยห้วยโลด ดอยฟ้างาม ด้านโน้นแพลำนั้นกำลังเข้าฝั่ง เข้าฝั่งคือฝั่งที่เรายืนอยู่นี่นะ ภูเขาด้านโน้นคือดอยฟ้างามโน้น ด้านโน้นวัดโป่งชัยอยู่ตรงนู้นใต้ภูเขาลูกโน้นนะ เขาที่มองเห็นด้านหน้าเรานี่ วัดโป่งชัยอยู่ด้านโน้น อยู่ริมแม่น้ำวังเหมือนกัน แต่นี่ได้อยู่ด้านทิศใต้ของวัดโป่งชัย ตอนนี้แพลำนั้นกำลัง กลับเข้ามาสู่ฝั่งแล้ว ฝั่งคือที่เราอยู่ยืนตรงนี้คือฝั่งตลิ่งฝั่ง ด้านสำเภาทอง แพลำนั้นน่าจะกลับมาจากเขื่อนกิ่วลมนะ ถ้าท่านใดที่นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวชมก็สามารถ มาที่นี่ก็สามารถมาเช่าแพ ล่องไปยัง เขื่อนกิ่วลมได้ อันนี้เรียกว่าทะเลสาบกิ่วลม บ้านสำเภาทอง ยอดแหลมๆนู้นนี่นู่นคือดอยฟ้างามดอย ม่อนดอยสามจิกดอยฟ้างามฝั่งนู้นก็จะมีถ้ำใหญ่อยู่ทางนู้นครับก็ พุทธบาทสี่รอยห้วยรูดทางนู้น ในตำบลบ้านสาอำเภอแจ้ห่มนี่มีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะเนาะ มีทั้งบนเขาบนดอยในถ้ำและในน้ำ ก็สามารถเข้ามาเที่ยวชมได้เนาะก็ ยังไงมาก็สามารถติดต่อมาพักที่วัดโป่งชัยได้ วัดโป่งชัยก็เป็นศูนย์กลางศูนย์รวมในตำบลบ้านสาครับ ครับก็ขอยุติคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ประการทุกท่านทุกคนเทอญ